ปล่อยต่อบ่รอช้าอาจารย์นอตตี้ ดุ่ยภรัญ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เราจากกับมาพอกับแอดมินในวันอังคารที่สิบเจ็ดมิถุนายนเนาะจ้าแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าเป็นจังได๋เนาะงวดที่ผ่านมาเนาะจ้าสิบหกมิถุนายนผู้ใดมีโชคมีลาภกันแน่บ่คันผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดนี้เนาะจ้าก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยงวดใหม่เนาะจ้างวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ะมินเอามาฝากพี่น้องเนาะจ้ะหาพี่น้องมากก็จะได้ไปหาจับจอง lottery ติดเอาไว้ล่วงหน้าเนาะพี่น้องกันพลาดกันตกรถเนาะจ้ะเอามาให้เบิ่งก่อนไผเลยพี่น้องเนาะแนวทางของอาจารย์นอตตี้และก็แนวทางของดุ่ยภรัญเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์นอตตี้กันก่อนและจากงวดที่ผ่านมาก็คือหลุดเนาะจ้าบ่เข้าเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันต่อแล้วจ้ะซึ่งอาจารย์นอตตี้ก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะ ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้เด่นไปที่หลักหกพี่น้องเด้อซื้ออีหยังก็ได้ให้มีหกนั่นก็คือหกห้า หกสอง ห้าสองและหกเจ็ดจ้ะชุดสามตัวให้ไปที่หกห้าสองและหกห้าเจ็ดพี่น้องเด้อหกห้าสองและหกห้าเจ็ดแนวทางของอาจารย์นอตตี้จ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็ได้จ้านั่นก็คือแนวทางของดุ่ยภรัญนั่นเองนะจ๊ะงวดที่ผ่านมากระลุดนะจ๊ะบอกเขาเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันต่อแล้วจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดวัดดวงนะจ๊ะให้มาเม็ดเดียวพี่น้องนั่นก็คือหนึ่งห้าห้าหนึ่งพี่น้องเด้อวัดดวงเม็ดเดียวแขนแขนหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ต่อด้วยชุดเต็มเนาะจ้ะชุดเต็มของอาจารย์ดุ่ยภรัญเนาะจ้ะ ซึ่งชุดสามตัวที่เพิ่นให้มากก็คือ หกเก้าห้าแปดห้าหนึ่ง ต่อด้วยชุดสองตัวห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดห้าเก้าห้าและเก้าหกจ้ะเน้นให้สองตัวแดงๆก็คือห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งและเก้าหกเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้แดงๆห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งและเก้าหกเม็ดเดียวฟันให้ไปที่หนึ่งห้าห้าหนึ่งจ้าแนวทางของดุ่ยภรัญนะพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจ้าสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า